เวลายิงตัวไกลๆนี่เหมือนไม่ตัวอุ้ยโดนอุ้ยอีดอกเรียบร้อย
Squad down. That makes tres. Whole squad down.
สวัสดีครับผมเอม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Battle Royale ระดับท็อปที่เร็วๆนี้จะมาในเซิร์ฟเวอร์ Sea ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Apex Legends Mobile ครับ เอาล่ะเพื่อนๆไม่รอช้านะครับ เราไปดูgameplay ในโหมด Rank กันเลยดีกว่า และในตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยยังไม่เปิดให้บริการในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ตอนนี้ได้มีการเปิดลงทะเบียนใน Play Store แล้วก็ App Store แล้วอย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับ ตัวละครที่ผมใช้ก็จะเป็น Octane นะครับ เพราะว่าตั้งแต่โหลดมาเล่นเนี่ยครับก็เล่นแต่ตัวนี้เลย ซึ่งเวลาที่เราเล่นตัวละครตัวไหนเนี่ยมันก็จะมี perk ให้เราอัพนะครับ ก็คือเล่นตัวนี้มานานมากก็เลยต้องเล่นตัวนี้ต่อไปเพราะว่า perk มันเลเวลสูงแล้วครับ โอเค เมื่อเพื่อนเลือกตัวละครครบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เลือก skin นะ แล้วก็พร้อมโดดกันเลยเพื่อนๆ ไป โอเค เปิดมาผมก็ได้เป็น Jump Master เลยนะครับ ทีนี้เราได้พาเพื่อนๆไปลงที่โรงงานแล้วครับผมไปกัน
What do you think is over
ในคลิปวิดีโอนี้ครับอาจจะมีกระตุกบ้างนะ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือของผมเนี่ยนะครับสเปคไม่ได้สูงมาก frame rate มันก็เลยอาจจะมี drop บ้างครับผม แม้ตอนแรกก็กระโดดลงมาคิดว่าจะลงกล่องพอดีครับ สรุปได้ลงไปด้านล่างครับ ทีนี้เราต้องเดินวิ่งหาปืนกันต่อไปเลยฮะ โอ้โห เปิดมาได้ปืนที่ไม่ถนัดที่สุดเลยครับผมเป็นลูกซองแล้วก็ snipe ครับ อาจจะต้องวิ่งหาปืนกันอีกฮะ ถ้าเจอคู่ต่อสู้ระยะไกลคงสู้ไม่ได้แน่นอนเลยครับ เป็นปืนที่ผมไม่ถนัดเลย
Gotta hop up here. Double tap trigger.
Round one. Beginning ring countdown.
What are you waiting?
นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำนะครับผมปีนขึ้นมาเนี่ยเกาะแทบแตกเลย ทีนี้ต้องวิ่งห่างจุกตูดไปหาปืนใหม่เลยฮะ
Charging shields. Come on, come on.
และถัดมาไม่ไกลครับผมผมก็ไปเจอ Hemlok ครับผมทีนี้ก็ได้สวนกับคู่ต่อสู้สักทีเอาล่ะใครจะหน้ามืดลงไปกองกับพื้นก่อนกันครับผม โธ่เราก็นึกว่าจะแน่นะครับผมหัวแตกแขกวิ่งหนีกันเลยทีเดียวเชียวแต่เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนมันมาวิ่งหนีไปเติมเลือดก่อนโอเคปัก stim แล้วก็ไปเติม Phoenix ครับผมเพื่อที่จะเด้งเลือดนะ
Charging up my shields.
Stock here, level three.
Enemy real close. About time we fight. Taking fire! Reloading.
โอเคช็อตนี้ก็ยังถือว่ารอดตัวไปครับผมพอฆ่าหมดยกตี้แล้วก็ไปวิ่ง loot ของกันเลยครับ
Charging shields. Come on, come on.
พอผมวิ่งเช็ครอบๆแล้วนะครับดูเหมือนว่ามันจะปลอดภัยนะฮะก็เลยไปหาปืนลูกซองเนี่ยครับเปลี่ยนเป็นปืนอื่นนะเพราะว่าเราใช้ลูกซองไม่เป็นจริงๆครับ ดูเหมือนว่าจะโชคดีนะครับได้ปืน จี เซเว่น มาซึ่งเป็นปืนที่ผมถนัดมากนะครับผมเนี่ยชอบใช้คู่กับ Wingman มากๆเลย
Shake a leg. We've only got a minute in the ring.
และแล้วเราก็เจออีกหนึ่งปาร์ตี้ครับแต่ขอบอกล่วงหน้าไว้ก่อนเลยครับว่าช็อตนี้เนี่ยผมยิงว่าวบ่อยมากเลยครับเพื่อนๆ
Reloading.
Shots fired at me. Shots fired at me.
Reloading.
Taking a moment to recharge my shields.
Another one down. Reloading.
The enemy. Oh. Kill leader. A humble.
ดูเหมือนว่ามันจะเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับแต่เดี๋ยวขอแวะเติมชิลแป๊บหนึ่งนะฮะ
Come on.
Movement in progress.
Ring's closing. I like pushing.
Care package being delivered.
Care package. Sweet.
Level three. Firing. Firing.
It's go time.
โอ้ยโอเคครับผมตีที่สองผ่านไปครับตอนนี้ก็จัดไปห้าคิวแล้วนะครับเล่นยากเหมือนกันนะครับในมือถือเนี่ย
Reloading.
Confirmed hit on cargo bot.
โอเคครับระหว่างนี้ก็แทบจะไม่เจอใครเลยนะครับอาจจะต้องวิ่งอีกไกลเลยกว่าที่จะไปเจออีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
Optics here. Mid-range.
Cargo bot.
Reloading.
ในจังหวะที่ปาร์ตี้ผมเนี่ยครับยิงหุ่น drop ของอยู่เนี่ยเหมือนจะมีอีกปาร์ตี้หนึ่งได้ยินเสียงปืนแล้วก็เหมือนจะวิ่งเข้ามาประจันหน้ากับปาร์ตี้ของผมนะฮะ
Check your sectors. Another squad is incoming.
Fíjate! Another squad is attacking us!
โอ้โหมาโดนดอกสุดท้ายครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครับว่ายังมีศัตรูอยู่อีกไหมฮะ จังหวะที่ผมกระโดดมาเนี่ยครับผมเห็นตัวละครอยู่ฝั่งนี้เนี่ยซึ่งมันไกลมากเลยครับมองแทบจะไม่เห็นมันเล็กกระติ๊ดเดียวเหมือนเม็ดถั่วเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากระโดดเข้าไปซัดหน้าเลยครับผม
Shooting at me!
Reloading.
Took out a hostile.
Charging up my shields. They're not getting back up from that.
หลังจากที่ซัดกับปาร์ตี้เมื่อกี้ไปนะครับผมเหลือประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปาร์ตี้ครับแล้วก็ไม่ได้เจอปาร์ตี้ไหนอีกเลยครับผมเดินมาไกลมากเลยเพื่อนๆ แล้วก็ฟาร์มแบบไม่ลืมหูลืมตานะผมแล้วก็ลืมว่ามีศัตรูนะครับเดินผ่านไปนะรู้ตัวอีกทีเนี่ยมันเดินมายิงเพื่อนเราแล้วฮะ
Tango down.
Down that one.
Round two.
Reloading.
Beginning ring countdown.
Reloading.
หลังจากที่ตัวนี้มันล้มลงนะครับผมแล้วก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเพื่อนน่าจะเอาอยู่นะผมก็เลยวิ่งเข้าไปกด Phoenix ทันทีเลยครับ
Firing. Down another target. Another squad bites.
Reloading.
ด้วยความประมาทเนี่ยผมก็ไม่ทันได้ระวังตัวนะผมซึ่งมีอีกตัวหนึ่งก็มายิงผมแต่ว่าโชคดีมันยิงไม่ค่อยจะแม่นเท่าไหร่ครับผมกับเพื่อนก็ยิงมันลงไปล่วงเรียบร้อยครับ
Firing.
หลังออกจากถ้ำมานะครับผมก็เจออีกหลายปาร์ตี้เลยซึ่งนัวเนียกันเยอะมากๆเลยเดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูกันไปแล้วกันนะครับ
Reloading.
อ๋อลืมบอกไปเมื่อกี้ไปเก็บวิงแมนมาด้วยครับผมซึ่งเป็นปืนที่ผมเนี่ยถนัดที่สุดเลยครับผม ก็จะเก็บไอ้สองตัวที่น็อกดาวน์อยู่นะครับแต่ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่วิ่งเข้ามาช่วยเพื่อนนะผมก็ได้ปาดาวกระจายออกไปเพื่อสร้างระเบิดขึ้นมาครับ
Package being delivered.
I'm going. Reloading. Another one. Reloading.
Firing.
อ่าทางสะดวกขอเก็บหน่อยละกัน
Reloading.
Reloading.
จังหวะนี้คือริวจิตสัมผัสเข้าสิงนะครับผมยิงทะลุหมอกเลยทีเดียว
Already on my mark. Firing.
Oh, no, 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 no. There's another squad. See that? Took down a whole village.
Round three. Beginning ring countdown.
Oh, that's got a kick. We're already in the ring.
Ambush! Ambush! There's another squad!
หลังจากที่เคลียร์ปาร์ตี้นี้เสร็จแล้วนะครับผมผมก็ไปเดินสำรวจเมืองแล้วก็เจออีกปาร์ตี้หนึ่งครับผมซึ่งอยู่ไกลมากเลยไม่รู้ว่านี้มองเห็นยังไงความรู้สึกล้วนๆแต่เอาจริงๆแล้วในเกมนี้มันเห็นอยู่นิดเดียวจริงๆนะเพื่อนๆ
And they're not here to sell me chickens.
เวลายิงตัวไกลๆนี่เหมือนไม่ตัวอุ้ยโดนอุ้ยอีกดอกเรียบร้อย
Squad down. That makes tres. Whole squad down.
ช่วงนี้คือนัวมากๆเลยเพื่อนๆเอาเป็นว่าผมไม่ commentary แล้วกันนะครับตอนนี้ก็รับชมกันต่อไปเลยครับ
Another squad is attacking us.
I downed a hostile.
Reloading.
The fight is not even. Multiple squads attack. Taking a moment to recharge my shields.
Firing. Reloading. Taking a knee. Patching up.
Warning, ring movement in progress.
Reloading. Rings.
Got a jump up here. Select fire. I downed the hostile. Fight alone, die quick.
Care package being delivered.
Last of that enemy squad has perished. Care package on high. Favor from the gods.
Reloading.
I'm going in.
โอเคครับ ก็จบไปสำหรับ gameplay Rank นะครับผมในเกม Apex Legends ถ้าหากใครสนใจที่อยากจะรับชมหรือว่าอยากให้ผมเอามาทำอีกนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ
Welcome to a trial on the edge of life and death. Survive, and they call you a legend.